จิตใครลังเลยังกลัวอยู่ จิตเขากำลังเล่นบทมิติ 3D 4D อยู่ ถาม บทความใน YouTube นี้ ใช่ซาตานพญามารไหมครับ คนดังที่สร้างความหวาดกลัวครับ ตอบ เป้าหมายของข้อมูลจิตต่างดาวมิติ 4 คือหลอกล่อให้คนมิติ 3 เกิดความกลัว เพื่อบีบให้เขาเหล่านั้นมาเรียนรู้สู่เส้นทางธรรมสายจิตวิญญาณนะ ใครยังกลัวอยู่ แสดงว่าจิตเขาเหล่านั้นยังอยู่ในมิติ 3-4 อยู่ ใครให้ปัญญามองทะลุเรื่องราวนั้นๆได้ เขาได้ก้าวข้ามความกลัว คือมิติ 5 แล้วครับ มิติ 4 ที่ส่งความกลัวมานั้น เพื่อให้หลายคนได้เรียนรู้ กลัว กลัวมาก กลัวถึงที่สุด กลัวจนอิ่มเอียน กลัวจนชินชากับความกลัว คล้ายวัคซีนจิต และเมื่อนั้นเขาจะเข้าใจในกุศโลบายแห่งความกลัว เพื่อให้เราได้เรียนรู้และยกระดับจิตต่อไป และเมื่อเรียนรู้ กลัวมาหลายภพหลายชาติแล้ว จนชาติหนึ่งชาติใด เราเขาเธอ ก้าวข้ามวางความกลัวลงได้ ก็จะอิสระพ้นมายาความกลัวนั้นลง นั่นคือเส้นทาง บันไดแห่งการตื่นรู้ สู่ตัวตนจิตเดิมแท้ I am God สรุปความกลัวนั้นดีไหมล่ะ แล้วในเมื่อ God พระพุทธะ คือทุกสิ่ง ซาตานพญามารจะเป็นใครได้อีกล่ะ ถ้าไม่ใช่บทละครแห่ง God ร่วมกัน ที่เปรียบเสมือน ครูออกข้อสอบ เพื่อให้เราได้ยกระดับพัฒนานั่นเอง แล้วเมื่อเรารู้เช่นนี้ เรายังกลัวซาตานอีกไหม ขอบคุณบทความนพอัศวะ วันที่ 1 พฤษภาคม 2568 ขอบพระคุณพี่น้องทุกท่านนะคะ ที่มาร่วมตื่นรู้ เป็นกำลังใจเป็นแสงสว่างให้กันและกัน และพบกันใหม่ในคลิปต่อไป สำหรับวันนี้
ยินดีต้อนรับ
ขอบคุณและสวัสดีพี่น้องทุกท่านค่ะ
สู่ช่องจิตพระผู้สร้างคืนสู่การเป็นตัวตนที่แท้จริงของเราทุกคนสู่การตระหนักรู้ ว่าเราทุกคนคือผู้สร้างเป็นความสว่างสุขสดใส I am God love and light กายวาจา ใจบริสุทธิ์ทุกเวลา ไม่ว่าจะอยู่แดนใดเราใช่อื่นไกลล้วนพี่น้องรักเมตตาประคับประคองปรองดองสานสายสัมพันธ์สู่การตระหนักรู้ ว่าเราทุกคนคือผู้สร้างเป็นความสว่างสุขสดใส I am God love and light กายวาจา ใจบริสุทธิ์ทุกเวลา ไม่ว่าจะอยู่แดนใดเราใช่อื่นไกลล้วนพี่น้องรักเมตตาประคั ประคองปรองดองสานสายสัมพันธ์สู่การตระหนักรู้ ว่าเราทุกคนคือผู้สร้างเป็นความสว่างสุขสดใส I am God love and light กายวาจา ใจบริสุทธิ์ทุกเวลา ขอบคุณทุกคน ทุกเหตุการณ์ทุกเรื่องราวที่ให้เป็นเราในวันนี้ ทุกสิ่งเกิดขึ้นได้ยินดี ทุกชีวิตมีคุณค่าและงดงาม สู่การตระหนักรู้ ว่าเราทุกคนคือผู้สร้างเป็นความสว่างสุขสดใส I am God love and light กายวาจา ใจบริสุทธิ์ทุกเวลา ขอบคุณพี่น้องทุกท่านที่มาร่วมตื่นรู้กันณที่นี้รวมใจสู่ต้นกำเนิดทุกชีวิตจิตเปรมปรีสุขสว่างเป็นหนึ่งเดียว